I don't get what I want, I get what I need. Every single day I'm heading off to my dream, and I get everything that I damn well please. I don't give a damn if you all listening to me, 'cause I run it. I'm the only one that really want it. I'm the only one that's really on it. I'm just being honest. I'm just doing everything I promise, 'cause I want it bad enough that I'ma make it as an artist. And I know I'm not the smartest, and I know I'm not the largest, but I promise you that I'ma be the one that worked the hardest, 'cause I promise you that I'm just getting started. And I promise you that my skills are getting sharper, so I'ma get sharper. Charted. Nah, I'm the one to get retarded. Get the party started, yeah, get the party started. Yeah, so let me get up on it. Yeah, bitch, you got me fucked up. I don't know
ก่อนจะเข้ารับชม รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานได้ผลิตคอนเทนต์ต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ
We lose control now. Take this shit too personally. Everybody got a different version of me. Everybody gotta be learning from
ตอนนี้เป็นรถลูกค้ามาทำนะครับ ส่งงานอีกหนึ่งลำนะครับ ตัวนี้เป็นเดิมๆมาเป็น KSR นะครับ แต่ว่าลูกค้าซื้อของมานะครับ ซื้อของพวกถังชุดสีหรือว่าของที่เขาจะมาประกอบนะครับ แต่ทำมาไม่จบนะครับคันนี้ผมไม่ได้เริ่มตั้งแต่ต้นนะครับคันนี้จะทำมาโครงที่เขาทำมานะครับ เรื่องผ่าวางถังที่เขาทำมานะครับ แต่ตำแหน่งมันอาจจะไม่100%นะครับ ตัวนี้ก็เอามาขยับปรับแต่งอีกนิดหน่อยนะครับเพื่อให้ตำแหน่งได้ แต่ส่วนท้ายเขาทำมามันยังไม่100%นะครับ ตัวนี้เราก็ตัดท้ายทิ้งก็ขึ้นเป็นสเปคของเรานะขึ้นเป็นสเปคท้ายสูตรใหม่หมดเลยนะครับ ตัวท้ายนี่คือเราไม่ได้ใช้ท้ายเดิมนะครับ เป็นท้ายที่ขึ้นใหม่นะครับ ตัดท้ายเดิมทิ้งแล้วก็ใช้แป๊บเล็กๆนะครับ แป๊บสเปครถสูตรนะแป๊บสามหนขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็ขึ้นท้ายใหม่ ท้ายใหม่มันจะดีตรงที่ว่าสัดส่วนทรงสามารถกำหนดได้นะครับ แล้วก็ เรื่อง น้ำหนักนะครับ มันก็จะดีกว่าของเดิมนะครับ ของเดิมคือมันท้ายมันจะยาวนะครับ เพราะว่าเป็นรถที่สามารถขี่ได้2คน แล้วก็มันจะมีไฟท้ายไฟเลี้ยวนะแต่ส่วนคันนี้ไฟท้ายไฟเลี้ยวไม่มีแล้วนะครับ จากขี่ได้2คนก็เหลือขี่คนเดียวนะครับ เพราะว่าเราตัดช่วงท้ายทิ้งไปแล้วก็ทำท้ายสั้นนะครับ ท้ายสั้นก็จะดีกว่าเดิมคือน้ำหนักเบานะครับ แล้วก็ทำให้การขับขี่ควบคุมรถได้ง่ายนะครับ น้ำหนักรถเบาก็ทำให้คนขี่ประหยัดแรงไปเยอะนะครับ ตอนนี้โช้คหน้านะครับโช้คหน้าใช้เป็นโช้คหน้าของ KLX นะครับ ตัวนี้เป็น KLX งานอินโดนะครับโช้คหน้า KLX หัวตั้งงานอินโดนะครับ ตัวนี้ใช้เป็นโช้ค KLX แต่ว่าทำการตัดแกนนะครับไปอยู่ 40 มิลนะครับ ตัดแกนช่วงนี้นะครับไป 40 มิลนะครับ ถ้าไม่ตัดแกนนะครับ ปัญหาของมันจะเกิดขึ้นก็คือนะครับ ความยาวของโช้คนะครับ และทีนี้ทรงมันจะเป็น chopper นะครับ เราก็เลยทำการตัดโช้คหน้าออกไปอยู่ 40 มิลนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ชุดล้อนี่ของเดิมมาเป็นดุมเดิมนะครับ แต่ตัวนี้เราใช้เป็นโช้คหน้าดุม KLX นะครับเลยจำเป็นต้องเปลี่ยนดุมตัวนี้นะครับ เป็นของ KLX เหมือนกันนะครับ จานก็เป็นจาน KLX นะครับ ปั๊มนี่ก็เป็นปั๊ม KLX นะครับ คือยกชุดข้างหน้าคือเป็นของ KLX นะครับ แต่ทำการตัดแกนให้หายไปอยู่ 4 เซนนะครับ แล้วก็แฮนด์นี่ก็เป็นแฮนด์ทรงกลางโปรเทเปอร์นะครับเป็นแฮนด์ทรงกลางของโปรเทเปอร์นะครับตัวนี้ เป็นแฮนด์แต่งนะครับเป็นทุกอย่างของใหม่ประกอบนะครับสวิตช์แฮนด์ก็เป็นสวิตช์ยูมานะครับตัวนี้ก็ใช้ดีนะครับสวิตช์ตัวนี้ใช้อย่างเงี้ย นะครับ สวิตช์นี่ก็ใช้ดีแล้วก็ส่วนปลอกแฮนด์นี่ก็เป็นปลอกแฮนด์นากามากินะครับของ แบรนด์ RCB นะครับตัวนี้ใช้นุ่มใช้นิ่มนะครับเวลาคนได้ลองจับสัมผัสแล้วจะติดใจนะครับตัวนี้ส่วนมือเบรกมือคลัตช์นะครับเป็นแบบ ASV นะครับพับได้นะครับเนี่ย มือเบรกมือคลัตช์เป็นแบบพับได้ครับนี่ ข้างนี้พับได้ปั๊มบนก็เป็นปั๊ม QX นะครับสายนี่เปลี่ยนใหม่นะเพราะว่าสายเดิม QX มันยาวนะครับตัวนี้ใช้เป็นสายเทียบ สายดำนะครับนี่ความยาวอยู่ประมาณ100 เซนนะครับตัวนี้ แล้วก็ชุดสี นี่เจ้าของเขามีมานะครับเป็นรุ่น CF ตัวเก่านะครับตัวนี้ก็เราก็มีจัดจำหน่ายชุดละประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับแล้วก็ส่วนสติกเกอร์นะครับสั่งออกแบบสีลายได้นะครับตัวนี้เขาก็ให้ทางร้านเราเป็นคนจัดการเรื่อง การออกแบบแล้วก็สติกเกอร์นะครับตัวนี้ก็เจ้าของน่าจะขายปุ๋ยนะครับวัยรุ่นยูเรียนะครับ แล้วก็เบาะมันก็มาเป็นสีแดงแบบนี้นะครับนี่ ส่วนสวิงอาร์มมันก็เขาซื้อมาก็เป็นแบบนี้นะครับอันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าอาร์มยืดหรือไม่ยืดนะครับตัวนี้เป็นตรงรุ่น KSR นะครับ นี่เขาตอนมามันก็ติดรถมาอย่างเงี้ยตรงรุ่น KSR นะครับสวิงอาร์มส่วนขาตั้งตัวนี้นะครับขาตั้งตัวนี้ใช้เป็นของ CRF 250 นะครับ ตัวนี้ไม่ได้ตัดย่นนะครับความยาวเดิมนะครับแต่มาทำตัวนี้เพิ่มนะครับทำตัวเตะขาตั้งลงนะครับนี่ทำตัวเตะขาตั้งลงใหม่ส่วนพักเท้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นของเดิมนะครับของเดิม KSR เลยส่วนตัวนี้ก็สามารถไปใส่ได้เลยนะครับสิ่งที่ต้องทำเพิ่มเติมรู้สึกว่าจะต้องเจียตัวนี้ให้หายไปนิดหน่อยนะครับเจียตัวเหล็กพักเท้าตัวนี้นะครับเจียให้มันบางลงนิดเดียวนะครับ ไม่ถึงมิลนะครับเจียแล้วก็เสียบสลักใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ส่วนเครื่องยนต์ตัวนี้ก็จบที่เราซื้อที่เราไปนะครับเครื่องยนต์ตัวนี้ก็เป็นเครื่องที่ผมกะไว้จะทำแข่งครับแต่ลูกค้าอยากได้เครื่องยนต์ที่มีระบบสตาร์ทมือแล้วก็มีแบบ เป็นระบบคลัตช์มือนะครับแต่ถ้าเอาเครื่องยนต์ตัวเก่ามาทำก็ค่อนข้างที่จะหมดไปหลายหมื่นนะครับตัวนี้มันจะได้ฝาข้างแต่งนะครับฝาข้างแต่งเป็นฝาคาเกแบบนี้นะครับ จะได้ฝาข้างแต่งเป็นฝาคาเกแบบนี้นะครับ เนี่ยจะเป็นฝาแต่งคาเกครับ น็อตพวกนี้ก็จะเป็นน็อตแต่งนะครับน็อตแต่งเป็นน็อตแท้นะครับ ตัวนี้เป็นน็อตแต่งของโปรสกิตนะครับสีแดงนะครับ จะมีน็อตแต่งแล้วก็มีพวกฝาวาล์วแล้วก็พวกครอบวาล์วนะครับ แล้วก็ยังมีไอ้ฝาครอบข้างจานไฟนะครับตัวนี้ เป็นฝาครอบแต่งตัวนี้เป็นเครื่องสตาร์ทมือเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะจบนะครับท่านใดที่อยากจะได้แบบนี้หรือว่าสนใจอุปกรณ์ตัวไหนก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับส่วนเรื่องท่อนี่ก็เป็นงานขึ้นใหม่นะครับขึ้นสดสำหรับคันนี้โดยเฉพาะนะครับ ท่อเนี่ยก็ขึ้นสดสำหรับคันนี้เลยนะครับ เนี่ยครับอุปกรณ์โดยรวมก็ไม่มีอะไรมากครับ ขอบล้อเขาก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ขอบล้อขึ้นมาแล้วชุดเบรก เขาไม่มีมานะครับตอนนี้เราหามือสองครับหามือสองแท้ถอดมาประกอบให้นะครับถ้าเอาของใหม่ประกอบก็ปัญหาที่จะเกิดก็คือ งบประมาณบานปลายนะครับ มันจะเลยเถิดไปใหญ่นะครับถ้าของใหม่ประกอบนะครับแต่ของมือสองปัญหาที่น่าปวดหัวนะครับสำหรับคนที่คิดจะหาของมือสองมาประกอบนะครับ อย่างเช่นตัวเนี้ยได้ปั๊มมือสองมาครับ สุดท้ายไม่จบนะครับ ต้องมาเปลี่ยนซ่อมชุดซ่อมใหม่นะครับ ถึงจะใช้เบรกได้นะครับ ไม่งั้นใช้เบรกไม่ได้นะครับ ชุดซ่อมมีปัญหานะครับ รั่วบ้างไล่ลมไม่มาบ้างอะไรครับ มีแต่ฟองอากาศบ้างอะไรครับ ปัญหาของมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับของมือสองนะครับ ส่วนประกับเร่งตัวนี้ใช้เป็นประกับเร่ง QX นะครับ ต้องเป็นประกับเร่ง QX นะครับ ตอนนี้มันจะทดรอบไม่เยอะนะครับ ถ้าเป็นทดรอบเยอะๆ มันจะมีปัญหาตอนเร่งนะครับ ตอนเร่งนะมันวอดนะครับ เร่งวอดมันตอบสนองไม่ทันนะครับ เพราะเป็นลูกเล็กนะครับ ตัวนี้ก็สเปคเครื่องยนต์ก็อยู่ที่ประมาณ59 59 มิลชัก3นะครับ เครื่องซ่องเป็น59ชัก3คาบูก็เป็นนี่ครับคาบูโคโซ่นะครับนี่คาบูโคโซ่นะครับ คอลีดนี่เป็นงานขึ้นใหม่นะครับคอลีดนี่เป็นงานขึ้นใหม่ คอกองนี่ก็เป็นงานขึ้นใหม่ครับเดินสดเลยนะครับ ถ้าท่านใดเห็นแบบนี้แล้วอยากได้คอลีดแต่คอกองแบบนี้ติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะครับตัวนี้คอกองกับคอลีดนี่ต้องซื้อไปคู่กันนะครับ ถ้าใช้คอกองตัวนี้แล้วใส่คาบูตัวนี้หรือจะเป็นคาบูเหลี่ยม หรือเป็นคาบู NSR นะครับ ก็ไม่มีปัญหานะครับ หรือจะเป็น N Pro อะไรเงี้ยครับไม่มีปัญหานะครับ ก็ใส่กันได้นะครับ แต่ปัญหาที่มันจะเกิดก็คือต้องไปคู่กันนะครับ เพราะว่าตัวนี้ไม่สามารถใช้ตัวเดิมได้นะครับ เพราะตำแหน่งของคาบูเป็นตำแหน่งองศาที่ปรับมาใหม่เลยนะครับ ปรับมาใหม่จัดทรงมาใหม่นะครับ คอลีดก็จัดทรงอะไรจัดท่าทางมาใหม่หมดนะครับตำแหน่งเลยต้องมาตกอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นตำแหน่งที่เหมาะสมที่สุดที่เราเลือกแล้วนะครับ เราก็เลยได้ขึ้นคอลีดขึ้นคอกองนี้คาบูตัวนี้ก็เป็นคาบูแต่งนะครับ เป็นคาบูโคโซ่แท้นะครับ ทำไมถึงต้องเป็นคาบูโคโซ่นะ เพราะว่าส่วนใหญ่เราจะเลือกของแต่งนะครับที่มันเป็นตัวพัฒนามาจากของเดิมนะครับ ที่มันเป็นของแต่งจริง ๆ นะครับ อย่างเช่นคาบูนะครับ ทรงมันก็เหมือน N Pro ครับแต่ว่ามันเป็นคาบูแต่งนะครับ มันเกิดมาสำหรับรถ 4T นะครับ แต่ถ้าใช้ N Pro ก็ใช้ได้นะครับ แต่ N Pro มันจะเกิดมาสำหรับรถ 2T แต่ก็สามารถปรับจูนหากันได้นะครับ แต่ถ้าใครอยากได้แบบนี้ก็แนะนำนะครับ เป็นคาบู 4T โคโซ่รุ่นนี้เลยนะครับ ถ้าเป็นคาบูกลมนะครับเนี่ย เดี๋ยวจะติดเครื่องให้ฟังอีกหนึ่งรอบนะครับ เดินเบานิ่งๆนะครับคาบูใหม่กิฟนะครับ เดินเบานิ่งๆ สบายๆนะครับ เครื่องเนียนๆนิ่งๆเงียบๆใสๆนะครับ จบแบบนี้ สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยครับ จะจบแบบนี้ก็สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ก็ถ้าจะขึ้นเป็นคันก็ลองติดต่อถามช่างดูก่อนนะว่ามีคิวขึ้นไหมครับ เพราะว่าอย่างนี้ก็ขั้นต่ำก็3 เดือนนะครับยืนพื้น3 เดือนนะแบบนี้นะครับ จะมาทำวันสองวันนี่ไม่ได้นะครับ เพราะว่าบางอย่างมันต้องใช้เวลาบางอย่างมันต้องรออุปกรณ์นะครับ แต่ถ้าอยากได้ชุดประกอบชุดครอบชุดอะไรไปจับยึดเองก็ไม่มีปัญหาครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ของมี เป็นบางชิ้น บางชิ้นไม่มีก็ต้องสร้างนะครับ ยังไงก็ติดต่อลองสอบถามกันดูนะครับโอเคเจอกันลำต่อไป ครับ
I don't get what I want, I get what I need. Every single day I'm heading off to my dream, and I get everything that I damn well please. I don't give a damn if you all listening to me, 'cause I run it. I'm the only one that really want it. I'm the only one that's really on it. I'm just being honest. I'm just doing everything I promise, 'cause I want it bad enough that I'ma make it as an artist. And I know I'm not the smartest, and I know I'm not the largest, but I promise you that I'ma be the one that worked the hardest, 'cause I promise you that I'm just getting started. And I promise you that my skills are getting sharper, so I'ma get charted. Can't be guarded. Nah, I'm the one to get retarded. Get the party started, yeah, get the party started. Yeah, so let me get up on it, yeah. Bitch, you got me fucked up. I don't know what's up. Pour that shit in my cup. We bout to turn up. Crank this shit up so loud. Sounds like we're sold out in front of a whole crowd. We lose control now. Take this shit too personally. Everybody got a different version of me. Everybody gotta be learning from me. Everybody wanna be working with me. And I feel like there's uncertainty and urgency to find out what you wanna be. But honestly, we change our minds constantly. So stop and breathe to find out who you wanna be. Failure ain't an option, so I'd be cautious. I hope that you're watching. Don't try to stop this, work until I'm nauseous. 'Cause I will not quit, no, because I want this. Don't try to stop me, failure ain't an option, so I'd be cautious. I hope that you're watching. Don't try to stop this, work until I'm nauseous. 'Cause I will not quit, no, because I want this. Don't try to stop me now. Don't try to stop me now. Yeah. It's too late for you, not for me. I don't give a fuck if you got a college degree. Did you learn anything? Really worth anything? 200 grand later and we're not even working.